สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราช ทำเองง่ายๆได้รสชาติที่ถูกใจ อร่อยเข้มข้นครับ วัตถุดิบหลักของเราก็มีน้ำจิ้มไก่ครับ ชมวิธีทำได้จากคลิปที่ผ่านมา กระเทียมสับและพริกจินดาเขียวแดงสับ งาคั่วบุบ เกลือน้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง และผักชีตามชอบครับ นำน้ำจิ้มไก่ สามร้อย กรัมใส่ลงในหม้อยังไม่ต้องเปิดเตานะครับ พริกจินดาสับ สี่สิบ กรัม กระเทียมสับ สี่สิบ กรัม น้ำกระเทียมดอง ยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาว ยี่สิบ กรัมครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวและคนไปเรื่อยๆครับ พอเดือดก็เติมงาขาวคั่ว สามช้อนโต๊ะ ต้องบุบก่อนนะครับ งาจะได้มีความหอม เติมผักชีตามชอบครับ คนให้ผักชีโดนความร้อนแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชของเราพร้อมรับประทานแล้วครับ โรยหน้าด้วยผักชีตามชอบครับ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ